เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม <coughs> และสุดและอันนี้คือผลงานของแซคลิเบอร์แมนนะครับผมที่รวมผลงาน สามพัน ชิ้นงานลงไปในนี้นะครับผมซึ่งหลายๆคนบอกว่าไม่ถึงหรอก สามพัน ชิ้นงาน นับจริงๆถึงนะครับผม รายละเอียดยิบย่อยพวกนี้เนี่ยมันเยอะมากนะแล้วก็มีชิ้นใหญ่ๆนะครับผมที่ถูกแปลงออกมานะครับผม โดยรวมแล้วเป็นผลงานที่ถูกประมูลนะครับผมใน ขอดูราคาหน่อยแป๊บนึง ตอนนี้มีการดูนะครับผมแต่ยังไม่ได้ เดี๋ยวนะ มีคนบิดราคาไว้ประมาณ สามสิบ Ethereum อยู่นะครับผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้อ๋อนี่ชนะคนนี้ไง อืมอืมฮึอืมฮึ one action นะครับผม สามสิบ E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  เรามาดูราคาดีกว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ผลงานนี้ได้ไป สองล้านเจ็ดแสน ห้าหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับผมโดยประมาณนะครับผม ก็เป็นผลงานของแซค ลิเบอร์แมน ร่วมกับ ผู้ที่ส่ง co-creator ทั้งหมดนะครับผม สามพัน คนนะครับผม ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ได้ไปเนี่ยก็จะมีส่วนแบ่งในตัวผลงานด้วยนะครับผมรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมไม่ได้ครับไม่เป็นไร <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมป้อมสวัสดีครับ